ช่วงนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับนักร้องเสียชีวิตไปหลายท่าน จากโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวบ้าง จากโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้บ้าง เพลงนี้ก็เป็นเพลงอาลัยฮักสาวลาวใต้ ก็เกี่ยวข้องกับโควิด หรือมันเป็นความสงสัยของแฟนเพลงที่เห็นนักร้องสาวชาวลาวใต้หายไป ก็กลายเป็นความโศกเศร้า จึงเป็นเพลงนี้ขึ้นมา ฮักสาวลาวใต้ อาลัยฮักสาวลาวใต้ เป็นเพลงแต่งขึ้นมาใหม่ เนื้อร้องก็อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ สำหรับคนร้อง ไม่ใช่นักร้อง แต่ว่าแต่งเสร็จแล้วก็อยากจะร้องไกด์ให้ฟังนะครับ ฮักสาวลาวใต้หัวใจถลำ ไปไสแม่แก้มอำทำ บ่เห็นมาลำให้ฟังหลายวัน เพราะว่าโควิด หรือเธอปิดจัดงานสำคัญ ใยไม่บอกข่าวกัน ปล่อยให้ฉันนั่งฝันคิดหำ ยูทูบของเจ้าคนเข้าฟังจัง เสียงแคนสุดแดนข้ามฝั่ง อ้ายเคยฟัง ฝังใจจดจำ สายธารแม่โขง โฉมยงลงเล่นร่ายรำ เช้าเย็นและค่ำ เสียงลำทำให้สุขใจ กดเข้าอินบ็อกซ์ บอกใจสานต่อ ใครเขายังเฝ้ารอ ทรมานปานจะขาดใจ เจ้าไปอยู่ไส ไปอยู่ไสน้อ เจ้าไปอยู่ไส ดอกไม้สวยงามแดนใต้ หรือเธอโชคร้าย สายไปเสียแล้วเมื่อเจอ ฮักสาวลาวใต้หัวใจสลาย อกเอ๋ยของเฮาย้านตาย หวั่นใจหลายย้านบ่ได้เจอ เจ้าบ่ส่งเสียง ขอเพียงปลอดภัยเด้อเธอ อ้ายรออยู่เด้อ อยู่เด้อ รอถ้าฟังลำ